เอาไป การบริหารส่วนตำบลเกาะลันตาน้อย สภาการศึกษาจังหวัดกระบี่ สำนักงานส่งเสริมการศึกษา นอก โรงเรียนและการศึกษาตามอัธยาศัยสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวอำเภอเกาะลันตา สมาคมท่องเที่ยว โดยชุมชนจังหวัดกระบี่กรมส่งเสริมการเกษตร สถาบันสิ่งแวดล้อมไทย และโรงเรียนในสังกัดสพทในเขตอำเภอเกาะลันตา ผู้ ให้การสนับสนุนการจัดงานเทศกาลหอยวิ่งครั้งที่ 5 ประจำปี พุทธศักราช 2566 ในครั้งนี้ ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อ อนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมอันดีของท้องถิ่น และวิถี ชีวิตความเป็นอยู่ของชาวตำบลเกาะลันตาน้อย โดยจะจัดงานในระหว่างวันที่ 6 ถึง 8 มกราคม 2566 ณ บริเวณ ชายหาดหลังสอดตำบลเกาะลันตาน้อย อำเภอเกาะลันตา จังหวัดกระบี่ กระผมในฐานะประธานจัดงาน เทศกาลหอยวิ่งในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณทุกๆความร่วมมือที่ช่วยให้การดำเนินงานครั้งนี้เป็นไปด้วยตาม เป้าหมายที่วางไว้ ทำให้มีผู้สนใจเข้าร่วมในพิธีเปิดงานหอยวิ่งในครั้งนี้เป็นจำนวนมาก เป็นที่น่าพอใจและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความร่วมมือด้วยดีในการจัดงานครั้งต่อไป เพื่อเป็นเกียรติ ในการจัดงานในครั้งนี้กับผมขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนายนพรัตน์ศรีพรหมนายอำเภอเกาะลันตากล่าวเปิดงาน
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะลันตาน้อย ท่านดร.สุกิจยงกิจ ท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มาในวันนี้ ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ท่านนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวอำเภอเกาะลันตาภาคเอกชนที่มาร่วม ท่านผู้บริหารสถานศึกษาในอำเภอเกาะลันตาของเราที่ได้มาร่วมในวันนี้นะครับก็ ต้องขอขอบคุณ นี่คือรากเหง้าของพวกเราขอให้พวกเรายืนหยัดที่จะสืบสานรากเหง้า สืบสานประเพณีต่อจากรุ่นสู่รุ่นเพื่อให้สิ่งเหล่านี้ได้คงอยู่คู่กับอำเภอเกาะลันตาของเราต่อไปนะครับวันนี้ ได้เวลาสมควรแล้วก็ผมก็ขอให้การจัดงานครั้งนี้สำเร็จรุ่ร่วงตามวัตถุประสงค์ทุกประการ ขอเปิดงานเทศกาลหอยวิ่งครั้งที่ 5 ประจำปีพุทธศักราช 2566 ณ บัดนี้ขอบคุณครับ อันนี้แหละคือสิ่งสำคัญที่ตำบลเกาะลันตาน้อยที่บ้านหลังสอดและก็ทั้ง 6 หมู่บ้านของตำบลเกาะลันตาน้อยต้องอนุรักษ์ไว้ ควบคู่กับการท่องเที่ยวที่เป็นเขาเรียกว่าท่องเที่ยวกระแสหลักและการท่องเที่ยวชุมชนในวันนี้ท่านต้องรักษาไว้ขอบคุณในความกล้าหาญของท่านผู้ใหญ่ขอบคุณในความตั้งใจของท่านนายกขอบคุณในความร่วมมือของสภาวัฒนธรรมอำเภอท่านอาจารย์ประสิทธิ์ท่านผู้บริหารโรงเรียนทุกท่านครับ เราจะทำยังไงให้การแสดงต่างๆเหล่านี้ทำให้วิถีชีวิตชาวลันตาเหล่านี้ได้อยู่คู่กับชาวลันตาอย่างแท้จริง ขอบคุณที่ได้ตั้งใจทำในวันนี้ขอบคุณที่ทำให้หอยวิ่งขอบคุณที่ทำให้แกงแพะขอบคุณที่ทำให้ดนตรีพื้นบ้าน ยังคงอยู่และจะอยู่คู่กับชาวเกาะลันตาตลอดไป ควบคู่ไปกับการท่องเที่ยวกระแสหลักก็สุดท้ายนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้มาร่วมกัน นอกจากท่านจัดกิจกรรมในวันนี้แล้วเนี่ยท่านจะได้เห็นว่ามีความร่วมไม้ร่วมมือของทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านที่มาจากทุกตำบล ท่านนายก องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มาอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา ภาคเอกชนผู้บริหารสถานศึกษาสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ
คนที่รู้เรื่องดีไม่กี่คน จึงสืบค้นตำนานหมู่บ้านเดิม ชุมชนนี้เดิมเริ่มมีที่บากัน ในตอนนั้นโรคระบาด ยังอาจเหิม จึงหนีโรคไม่ทวินถิ่นบ้านเดิม ได้มาเริ่มแผ่วทางสร้างชุมชน บรรพชนคนกล้ามาที่นี่ ซึ่งเป็นที่ซ่อนงัวควายไม่สับสน ชุมชนป่าเป็นที่อยู่ของผู้คน การผ่านพ้นเป็นพื้นที่มีราคา ชื่อหลังสอดจึงสอดรู้ได้รู้จัก คนมากนักทั่วไปไม่ศึกษา ให้แจ่มชัดถึงประวัติความเป็นมา ว่าเทือกเขาเหล่ากามาอย่างไร หากว่าได้ศึกษาจะรู้ชัด ถึงประวัติความจริงอันยิ่งใหญ่ คนหลังสอดทั้งหลายไม่ใช่ใคร เพราะส่วนใหญ่เป็นพวกพ้องพี่น้องกัน เราน้องพี่ มีความรักสมัครสมาน ร่วมทำงานพัฒนาพาสุขสันต์ บ้านหลังสอดจึงโดดเด่นเป็นสำคัญ ดุจสวรรค์บนพื้นดิน ถิ่นบ้านเรา มีไม่ขัดสน ฤดูกาลเปลี่ยนผ่านเหมือนชงกล และผู้คนเปลี่ยนผ่านกาลเวลา สมัยก่อนเต่าทะเลขึ้นวางไข่ สมัยก่อนเต่าทะเลขึ้นวางไข่ บนหาดทรายให้มนุษย์ได้ศึกษา ฤดูกาลผ่านไปตามเวลา มี ยังมีหอยมากมายหลายชนิด ได้มาชุบชีวิตมนุษย์สา คนหลายรุ่นหมุนผ่านกาลเวลา พื้นหาดทรายยังมีค่าประโยชน์มี หอยท้ายเผาบ้านเราเริ่มหายหด เราเป็นผู้กำหนดเชิงวิถี การรักษาทรัพยากรนั้นควรมี ทรัพยากรสร้างวิถีในชุมชน วันหอยวิ่งเพื่ออะไรใครก็รู้ วิ่งเพื่ออยู่อนุรักษ์ร่วมรักษา ทรัพยากรธรรมชาติเดิมมีมา ปัจจุบันน้อยหน้าน่ากังวล ถึงเวลาที่ทุกคนมาร่วมคิดถึงชีวิตปัจจุบันอย่าสับสน ร่วมรักษาทรัพยากรให้คงทน เพื่อทุกคนและลูกหลานของบ้านเรา วิ่งเพื่อให้ทุกคนมีความสุข วิ่งเพื่อสลายความทุกข์ให้สุขี หลังสดนี้ ให้เจริญ มีไม่ขัดสน ฤดูกาลเปลี่ยนผ่านเหมือนชงกล และผู้คนเปลี่ยนผ่านกาลเวลา สมัยก่อนเต่าทะเลขึ้นวางไข่ สมัยก่อนเต่าทะเลขึ้นวางไข่ บนหาดทรายให้มนุษย์ได้ศึกษา ฤดูกาลผ่านไปตามเวลา มี